ครับ สวัสดีทุกคนนะ วันนี้เราก็จะมานอนข้างบนนี้กันนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะให้ดู นี่นะทุกคน ผมจะขึ้นไปมานอนกันตรงนี้นะ นี่ก็จะเป็นห้องป้าอย่างนี้เลยนะ ผมจะขึ้นมานอนกันอย่างนี้ คือยังไม่อาบน้ำ ยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะ ยังไม่ได้อาบน้ำเลย แล้วก็จะลงไปอาบน้ำนะ ผมก็จะนอนกันตรงนี้กันนะครับ โอเคนะ ตรงนี้เราก็จะปล่อยไว้ก่อนนะ เดี๋ยวจะลงไปอาบน้ำก่อน โอเค เราจะลงไปอาบน้ำก่อนนะ เราจะปล่อยไว้นี้ก่อนนะครับ จะไปอาบน้ำก่อน โอเค ไปอาบน้ำก่อนละกัน ทุกคนอาบน้ำเสร็จแล้ว ไป ขึ้นข้างบนกันนะครับ นี่ถือไปด้วยนะ โอเคนะ มืดตื้อเลย นี่นะ โอเค ขึ้นมาถึงแล้วนะครับ ก็ตอนนี้พูดเสียงดังไม่ได้ ถ้าพูดเสียงดังแล้วมันก็เสียงมันจะสะท้อนเสียงดังมากนะ เสียงมันจะสะท้อนเสียงดังเนาะ ก็นี่ผมจะนอนตรงนี้นะ เดี๋ยวค่อยกางมุ้งนะ ค่อยกางมุ้งนะครับ นี่ผมนอนอยู่ตรงนี้เนาะ นะ แล้วก็รอพ่อขึ้นมาก่อนนะครับ รอพ่อขึ้นมาก่อนเนาะ ตอนนี้ก็อยู่คนเดียวนะครับ อยู่คนเดียว ตอนนี้เย็นสบายมากนะครับ เปิดพัดลมข้างหลังอยู่นะครับ โอเคนะ แล้วถ้าจะนอนแล้วเราก็จะมาถ่ายอะไรให้ดูนะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้ก็รอพ่อขึ้นมานะ จะเที่ยงคืนแล้วนะ เอ้ย ตี 1 14 แล้วนะครับ นี่เราก็ใช้ไฟฉายนี่นะครับ เป็นแสงในการบนหัวนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวถ้าจะนอนจริงๆ แล้วเราจะมาถ่ายอีกรอบหนึ่งนะ โอเค โอเค นี่นะ นอนแล้ว นอนแล้ว เอาแล้วนะทุกคน ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ นอนข้างบนชั้น 3 เสร็จแล้ว ดูหน้าดิเพิ่งตื่นนะครับ ลงมาเข้าห้องน้ำ ลงมาล้างหน้าอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคเนาะ ลงมาเข้าห้องน้ำ ลงมาอะไรเรียบร้อยแล้วนะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ